สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาให้อาหารเด็กๆกันนะคะ มาดูกันว่าที่บ้านเราให้เด็กๆทานอะไรกันบ้าง
ตรงนี้นะคะก็เป็นอาหารที่เราให้เด็กๆกันเป็นประจำนะคะ อาหารหลักของน้องเลยนะคะ ก็คือหญ้านะคะ เป็นหญ้าทีโมนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นฟ่อนดำนะคะ เป็นฟ่อนดำที่มีความพรีเมียมที่สุดแล้วนะคะ ในวงการหญ้าเนี่ยฟ่อนดำคือแบบอันดับหนึ่งเลยนะคะ ของความพรีเมียมนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาหารเม็ดสมาร์ทฮาร์ทนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะใช้ผสมนะคะ ในอาหารเม็ดเพื่อเพิ่มวิตามินให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาให้อาหารกัน
ก็จะมาเริ่มให้อาหารกันเลยนะคะ เด็กๆใจดีไม่กัดนะคะ สามารถที่จะเปิดได้เลย แต่ว่าเวลาเปิดกรงแล้วอ่ะก็ต้องรีบปิดเดี๋ยวน้องกระโดดออกมานะคะ เวลาให้หญ้าก็ให้1กำมือนะคะ นี่หญ้าของเราหญ้าสวยมากเขียวมากหอมมากเกรดพรีเมียมฟ่อนดำอันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารเม็ด ให้ครึ่งถ้วยนะคะ ต่อมื้อ วางบนหญ้าแบบนี้ สวยงาม แล้วเราก็จะเอามาเสิร์ฟน้อง กิ้วกิ้วกิ้วหอมไหมล่ะ หญ้า1กำมือนะคะสำหรับกรงนะคะที่มีจำนวน2ตัว3ตัวเนี่ยเราก็จะมีถ้วยอาหาร2ใบนะคะ ก็คือถ้วยหญ้าแล้วก็ถ้วยอาหารเม็ดนะ ในกรงที่มีเด็กๆเยอะเนี่ยเราก็จะให้อาหารเม็ดเยอะหน่อยนะคะ เวลาเปิดกรงนะ ไม่ต้องกลัวว่าเด็กๆจะกัดนะคะ สามารถที่จะวางได้เลย แล้วก็วางถ้วยอาหารที่สำคัญเลยต้องตรวจเช็คว่าปิดกรงเรียบร้อย ปิดกรงสนิทแล้วนะคะ เพราะว่าการไม่ให้เด็กๆกระโดดลงมา นี่ต้องตรวจสอบทุกครั้งนะคะ ทีนี้เรามาดู อันนี้ก็จะเป็นกรงสำหรับแม่แม่ท้อง แม่แม่ท้องเราจะแยกนะคะ 1กรง1ตัวแบบนี้เพื่อไม่ให้เขาเครียดนะคะ เรามาดูวิธีการให้แม่แม่ท้องกัน เปิดกรงหยิบถ้วยได้เลย น้องไม่กัดนะคะ น้องใจดีไม่กัดนะ แม่แม่ท้องเนี่ยเราจะเน้นให้หญ้า ให้หญ้านะคะ และก็อาหารเม็ดเนี่ย เราจะใช้ช้อนแบบนี้นะคะ เราจะให้น้องไม่มาก จะให้น้องแค่นิดเดียวนะคะ แม่แม่ท้องไม่ควรกินอาหารเม็ดเยอะนะคะ แล้วก็วางแบบนี้แค่นี้เท่านั้นนะคะ ต่อมื้อ เพราะว่าถ้าเด็กอ่ะตัวใหญ่เกินไปนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของการคลอด อาจจะทำให้คลอดยาก นะคะ แล้วก็อย่าลืมปิดกรงให้ดีนะคะ ต่อมาการให้น้ำ เวลาเอาขวดน้ำออกนะคะ เพื่อไม่ให้มันดีดเสียงดัง เราก็จะเอาออกแบบนี้ แล้วก็ ขวด ใบนี้นะคะต้องเติมน้ำให้เต็มขวด เพราะว่าเป็นแบบระบบสูญญากาศ เวลาจับก็คือจับขวดนอนแบบนี้แล้วเติมน้ำ ใช้เหยือกเติมน้ำแบบนี้ เพราะว่าที่บ้านเราอาจจะใช้น้ำกรองนะคะ อันนี้ก็ล้นเกินไป แล้วก็ปิดขวด ปิดฝาให้สนิทนะคะ เวลาใส่ จิ้มที่รูก่อน แล้วก็เคาะแบบนี้ มันจะไม่ดีดไม่เสียงดัง ที่สำคัญอย่าลืมเช็คว่าน้ำไหลไหม จะเช็คก่อนใส่ก็ได้นะ อันนี้ไปเช็คหลังใส่ไว้ สำหรับขวดแบบนี้ อาจจะต้องเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปหน่อยเพื่อให้เอาขวดออกมาได้นะคะ บิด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 โอ้โห แบบนั้นแหละ ถูกต้อง เหตุผลที่เราต้องทำแบบชัดเจนมากทุกขั้นตอน เพราะว่าเรากำลังอัดคลิปนี้ให้กับแม่บ้านของเรานะคะ แม่บ้านผู้ดูแลฟาร์มของเรานะคะ เราจึงจะต้องอัดคลิปให้ละเอียดมากนะคะ เพื่อเป็นการสอนนั่นเอง อะไร ชี้อะไร อ๋อ บิดนะคะ บิดให้มันตรงกับ ให้เขาเรียกว่าอะไร ปากท่อ ปากขวด นะคะ แล้วก็แขวน เอารูจิ้มก่อนเหมือนเดิม แล้วก็แขวน แบบนี้ แล้วน้องก็จะกินได้ แต่จริงๆแล้วต้องเช็คก่อนนะว่าน้ำมันไหลไหม ให้น้องกัดไปเลย เด็กๆใจดีนะ ไม่กัด ส่วนด้านบน ด้านบนเนี่ยจะเป็นขวดใหญ่นะ ก็ดูว่าน้ำลดลงเยอะไหมถ้าสมมุติว่าครึ่งนึงแล้วเนี่ยแบบขวดเนี้ยครึ่งนึงแล้วก็เอาออกมาเติมนะคะ เหมือนเดิม มันจะไม่เสียงดังถ้าเราอ่ะดึงสปริงขึ้นก่อนนะ เช็คขวดน้ำทุกขวดนะคะ เพราะว่าน้องขาดน้ำไม่ได้นะ น้องกินข้าวเสร็จน้องต้องกินน้ำล้างปากล้างคอ นะคะ แล้วก็หมุนปิด เช่นกันนะ เราจะต้องจิ้มก่อน นับรูที่สองจากรูข้างบนนะคะ จิ้มรูเสร็จ ก็ อะไร อย่างนั้นแหละ อะไรก็ไม่รู้ ก็ของอ๋อมีโหนก <laughs> ก็ติดนะ อ่ะทีนี้เรามาดูการให้อาหารชั้นข้างบนกันนะคะ ว่าชั้นข้างบนเนี่ย ถ้าเราตัวไม่สูง เดี๋ยวเรียกว่าตัวเตี้ย เพราะว่าคนตัวเล็กมักจะน่ารัก โอเค เรามีบันได no no ใช้บันไดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่แม่ว่าเราใช้เก้าอี้แล้วหงายนะคะ
อันนี้เนาะ
เราก็จะมีบันไดแบบนี้ให้นะคะ คุณพี่ก็ด็อกแดกขึ้นไปนะคะ ข้างบน อะไรอ่ะ ขึ้นชั้นเดียว สองชั้นดิ ไหลเนี่ย ทำเป็นตัวสูง นะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดหยิบถ้วยหญ้าใส่หญ้าเหมือนเดิมนะคะ สเต็ปเดิมเลย แต่ ระหว่างที่เราอ่ะ ลงมาทำอ่ะ เราจะต้องปิดกรงน้องให้สนิท ไม่งั้นน้องจะกระโดดลงมาได้นะคะ เราจะต้องปิดกรงน้องให้สนิท แล้วก็เปิด แล้วก็วาง แล้วก็ปิดล็อกให้ดีนะคะ ชั้นบนสำคัญมาก คือจะต้องเช็คว่าล็อกดีแล้ว ไม่งั้นน่ะ น้องกระโดดลงมาคอหัก นอนแด้แน่นอนเลยนะคะ และการเติมน้ำก็เช่นกัน ปีนขึ้นไปนะคะ ด็อกแดก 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 หยิบขวดน้ำ แล้วก็เติมน้ำ ทุกครั้งที่เติมน้ำอย่าลืมเช็คนะคะ ว่าน้ำไหลดีหรือเปล่านะ เท น้ำนะคะ ที่บ้านเราจะใช้เป็นน้ำกรองนะคะ ซึ่งจะมีน้ำวางไว้ให้ นะ เช็คน้ำว่าไหลนะ ไหลแล้วก็แขวนรูที่สองเหมือนเดิม แล้วก็รูแรกแล้วก็เกี่ยวนะ อ้าวเอาถังน้ำให้พี่เขาดูด้วย ถังน้ำอย่างนี้นะ เราจะใช้น้ำกรองนะ ก็เทน้ำใส่เหยือกแล้วก็คอยเติมให้น้องนะคะ เราจะเตรียมถังน้ำไว้ให้ นี่แบบนี้ อย่าลืมเช็คนะ เพราะว่าเด็กๆอาจจะต้องทานน้ำนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ส่วนพัดลมดูดอากาศนะคะ ด้านบนเรามี2ตัวนะ เราก็จะใช้สลับกันนะคะ เขียนโน้ตไว้ให้แล้วสลับกันเช้าเย็นนะสำหรับตัวพัดลมดูดอากาศ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ